ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้ว่างแล้วนะ FC ก็มาที่ร้านช่างโถหาดใหญ่นะฮะก็นี่บรรยากาศใกล้ๆนะช่วงนี้ นะร้อนด้วยนะขณะนี้ใกล้จะเที่ยงนะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยกนะฮะ หมู่บ้านชุมชนประชาสรรค์นะครับนี่ถ้ามาข้างหน้าโน่นนะครับมาจากร้านไซน่าละแถวบิ๊กซีฝั่งนี้ด้วยนะ FC บิ๊กซีหาดใหญ่นะตรงมาเลยนะก็นี่มาแวะ ร้านช่างโถหาดใหญ่นะมาตามงานหน่อยนะคาวาซากินะฮะ KR นะฮะนี่คันนี้เลยนะฮะกำลังที่จะจัดระเบียบอยู่นะฮะ FC นี่ใกล้ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆนี่นะคันนี้ของใครนะฮะมาดูได้เลยนะโอ้โหนี่ ถึงไหนนะถึงกันนะฮะกับรถเรโทรสมัยนะครับ ย้อนยุค 90 นะครับคันนี้กำลังจัดระเบียบอยู่นะครับ กับช่างเบียร์นะฮะทีมงานช่างโถหาดใหญ่นะมือซ้ายหรือมือขวาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเนี่ยแกมีอยู่2คนนะฮะ มีฮักหลาน ก็มาดูนะครับแล้วแต่ ใครจะใช้ อุปกรณ์นี้เราห้ามมาเองเราลูกค้าห้ามมาเองอ่ะพวกอุปกรณ์ต่างๆอ๋อเราห้ามเองคือให้เราจัดอะไรก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อนี่สรุปว่านะครับช่างก็หามาเองนะแล้วแต่นะจัดสภาพแบบไหนนะ สุดๆเลยนะฮะโอ้ใช้ยี่ห้ออะไรได้หมดเลยนะครับแต่ว่าลูกค้าจะสั่งเองก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันใช้เวลานานมากนะ นี่ก็เลยแบบให้ ช่างเบียร์จัดเองเลยนะ FC นี่ เดี๋ยวช่างเบียร์ก็นะจัดมาเลยนะ ใช้ล้ออะไรนะอลูมิเนียมนะไอ้นะ DID Japan นะ FC นี่ DID Japan นะแล้วก็ดุมนี่ โหนะสุดๆขอบคุณนะที่กดไลค์กดแชร์กดตามไม่ได้ดูคนเดียวนะฮะพยายามใช้นิ้วของท่านนะครับ นะจัดไปเลยนะนี่สเตอร์หลังนะฮะไม่รู้กี่นิ้วนะกี่ซี่นะฮะ บางคนสอบมาถามว่าใช้ ซี่เท่าไหร่นะกี่ก็แล้วแต่ช่างนะฮะ FC อ๋อใช้ arm นะฮะ DKT นะครับ DKT นะฮะ Thailand นะมีเบอร์โทรด้วยนะฮะสุดๆสวัสดีครับ JJ กำลังรับชมอยู่นะครับ วันนี้พามาดูนะครับคัน จัดระเบียบหน่อยของคันนี้นะคาวาซากิใครเป็นเจ้าของคันนี้นะคะสวยงามมากนะนี่ผมดูด้วยสายตาที่ร้านช่างโถนะถือว่ามันโอ้โหมันหลงไหลนะมันอยากได้สักคันหนึ่งนะ นี่ด้านหลังนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคือพยายามจัดระเบียบนี่ก็ช่างเบียร์กำลังทำระบบไฟอยู่นะครับอยู่ข้างหน้านะ นี่ สุดๆเลยนะฮะ สายคลีนฮะ จัดระเบียบ นี่สายตัวโยงนะนุ้ยโปรเจกต์ Racing Project นะฮะ สวัสดีครับช่างไก่หัวรั้วนะเดี๋ยวค่อยตามไปนะตามไป นี่โอ้โห อะไรนะดูท่อนะมาดูท่อด้านข้างก่อนเอาดูนี่ก่อนโชคอะไรเนี่ย นี่ฮะ มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรผมก็อาสานะผมไม่มีความรู้นะครับเรื่องพวกนี้แต่ว่าอาสานะครับ นี่ถังน้ำมันนะฮะ เจ้าของคงจะชอบน่าดูเลยนะฮะ FC กับคันนี้นะ โอ้โห นี่เฉพาะเลยนะยังไม่มีน้ำมันนะแต่ว่า สุดๆนะ ผ่านเลยนะฮะผ่านเลยบางชิปเลยนะนี่ บางชิปนะฮะนี่ด้านข้างด้านล่างนะดูข้างล่าง หนาประมาณสักนี่ประมาณนี้ได้นะถือว่าใช้ประมาณสักกี่ลิตรดีเนี่ย FC พอดูได้รู้ว่า นี่สวยงามครับกับร้านช่างโถหาดใหญ่ครับช่างเบียร์กำลังการันตีความ สายคลีนกำลังจัดระเบียบอยู่นะคันนี้ มาดูท่อนะครับ ไม่รู้แบรนด์อะไรนะแต่ว่า บ้องมันใหญ่มากชิปเลยนะ FC นูข้างล่างนะ โอ้โห ผมเข้าไปได้มันแคบนะ FC นี่ อยากมาบ้องหลานะ FC บ้องหลาสุดๆเลยนะ นี่ โอ้โหดูชุดนี้นะ ด้านข้างด้านข้างสายคลีน จัดระเบียบผ่านเลยนะ ความหลงไหลนะฮะมาดูฝั่งนี้ วันนี้ก็เข้าคิวถึงคันนี้นะ สากเลยสากเลยอยากดูอะไรบอกได้เลยนะ ถ้าไปบ้างนะ ถ้าไปบ้างดีฮะมาดูฝั่งยังขาดอยู่นิดนึงครับ โอ้โห คือทุกซอกทุกมุมนะต้องจัดระเบียบต้องพ่นใหม่หมดเลยนะโอ้ดูมือขวามือซ้ายมาแล้วช่างยูนะ ไปซื้ออะไรมานะนี่ คือทุกตำแหน่งต้องพ่นหมดเลยนะ ราคาก็ตามงบนะฮะแล้วก็จัดระเบียบ ส่วนมากจะกลายเป็นนะไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะนี่ขณะนี้นะเป็นการจัดระเบียบนะ จัดสภาพนะ ส่วนมากจะเป็นแสนนะฮะ FC นะบอกไปล่วงหน้าเลยนะแล้วก็ บางคนบอกว่า ทำช่วงนี้ช่วงนี้ได้ไหม บางคนทำข้างบนเครื่องนะแต่ว่าอย่าลืมว่าข้างล่างเนี่ยกระบอกสูบมามันก็มีการสึกหรอต้องทำแล้วทำทั้งชุดเลยทั้งบนทั้งล่างนะแต่ว่ามาดูนะดิสหน้าของคันนี้นะบอมโบนะฮะ FC ยางใหญ่นะ ไม่รู้กี่นิ้วนี่ฮะมันมีอยู่ 4.5 มิลความหนาหรือเปล่านะ นี่มันอันเล็กมากผมมองไม่เห็นนะ ก็ใช้ดุมเดิมอยู่นะดุมย่อของเขานะ โหนี่ ก็การันตีนะนี่กำลังทำไฟอยู่นะมีที่ของ เดิมๆที่อยู่ในรถนะต้องมาจัดระเบียบต้อง ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะฮะ ทุกซอกทุกมุมเลยนี่ หน้าปัดยังอยู่นี่อยู่ไม่รู้เขาเกยังไงนะจะพ่นหรือว่าจะใช้ คาร์บอนนะ นั่งทำไปเลยปกตินี่ อันนี้อะไรอ๋อนี่สายโยกไอ้นี่ ยังใช้อยู่นะฮะยังไม่ทำยังไม่ วางไว้ก่อนนะวางไว้นะ ใครอยากดูคันไหนบอกมาได้เลยนะเดี๋ยวพาไปนะพาไปดู สวัสดีครับเจเจรับชมอยู่นะช่างไก่วัวล้วนนะคนที่แชร์ให้นะครับ โอ้โห ความงามครับทุกซอกทุกมุมครับจาก ต้องคลีนใหม่เลยนะหน้าปัดหน้าอะไรนะต้องคลีนใหม่ทุกอย่างนะ แล้วก็ต้องพ่นสีทั้งเฟรม ทั้งในทั้งนอกนะฮะ สวัสดีครับบางซึกรีนะที่รับชมไลฟ์สดกันอยู่นะครับ โอ้โหนี่ ถ้ามัน error เมื่อไหร่มันร้อนเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะนะดับมันจะตัดไปเลยนะเพราะแบตเตอรี่นะรถสีมันจะร้อนนะ โอ้โหนี่ ฮะทำเรื่อยๆนะมันใช้เวลานานนะไม่ใช่แบบแป๊บเดียวนะ FC นะบางคนก็แป๊บเดียวก็เสร็จเลยนะไม่ใช่นะนานนะ กว่าจะเสร็จกว่าจะทำนู่นทำนี่นะ นี่ ก็ไว้วางใจเลยนะช่างโถหาดใหญ่นะก็ช่างเบียร์กับช่างยูนะมือซ้ายมือขวาของช่าง ได้มาตรฐาน ISO นะ 2,000 เท่าไหร่นะ <laughs> นี่ฮะ ก็ร้านนี้เคยผ่านงานนะ NGO งานใหญ่ๆกันเยอะนะฮะ ได้ชื่อถือนะกับความการันตีนะ เดิมๆมันเป็นสีอะไรเนี่ยสีนี้เหรอ
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวนะครับ FC สีเขียวนะครับนี่มาเป็นสีนี้โอ้โห เด่นพ่นใหม่เลยนะพ่นไม้เลยนะ สีเขียวนะจัดสภาพใหม่ก็โอ้โหดูใหม่มากนะ การวางการอะไรนะฮะ สุดๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทีมงานช่างโถหาดใหญ่ครับมาลึกๆนะฮะ อยู่ใกล้บ้านก็มาได้เลยนะโอ้คันสีเขียวก็รอด้วยนะครับ สเต็ปต่อไปคันสีเขียวก็มีนะฮะนี่ นะจัดสภาพนะเคลื่อนมานะความพร้อม แล้วผมก็มารีวิวคันต่อไปนะว่าคันนี้ไปถึงไหนแล้วนะโอ้มีการวัดด้วยนะ นี่ มันละเอียดนะสำหรับช่างในการวัดในการวางสายวางอะไรนะ FC นี่ บางคนก็ทำเองด้วยบางคนก็อยากทำเองอยาก บางคนใฝ่ฝันอยากเป็นนักขับนะทำยังไงดีครับ FC Admin ก็คุณต้องไปสังกัดร้านไหนก็ร้านนั้นเลยนะไปช่วยเขานะสวัสดีครับปิงปิงน้อยเท่าแก่น้อยนะ เท่าแก่น้อยซิ่งนะ นี่มารับชมแล้วกันนะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับการถ่ายทำตอนนี้ก็โทรศัพท์ที่ถ่ายทำมันก็ร้อนเหมือนกันครับต้องรอเวลา นะครับนี่ โอ้โหมาดูครับ นี่คือ1 ใน 5ของจังหวัดของภาคใต้นะนี่ดูการันตีไปเลยนะ ผลงานนะสะสมเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคันก็มีเจ้าของนะที่จอดอยู่นะ รอเวลาในการ ทัวร์รับทัวร์ ทำทัวร์นะก็คือไป ทำทริปก็สามารถจะมาเอาแต่ละคันพาไป แข่งกันได้ครับโอ้โหมาดูคันนี้นะสายสีม่วงนะ คันนี้ก็คงจะเสร็จไปแล้วนะรอ เวลาให้คนเขามาเอานะฮะ เจ้าของจะมาเอา ทีนี้ก็ทำได้หมดนะรถนี่ที่มาเตรียมอยู่ เยอะแยะเลยทำเครื่องนะ
หลักออยไปสงเดีย ไปสงแล้ว
นี่ฮะคนสั่งอะไรอยู่นะ
<laughs>
เนี่ยโหเนี่ย
ฮะ
เป็นด้าก็มาเลยนะช่วงนี้โควิดนะครับโควิด
มาส่งของอยู่ ฮะ ตรงไหน ตรงทัวร์ในรัฐตาดวงดีนะอยู่รัก
นี่มาดูช่างจูนะช่างยู ยูทำอะไรอยู่เนี่ย
เดิมๆเลย
เดิมอยู่นะก็คือทำธรรมดาเดิมๆนะไม่ได้มีอะไรมากก็รับทุกอย่างนะ เบสิกพื้นฐานของช่างนะครับของที่ร้านนะครับเดิมๆเขาถ่ายน้ำมันเครื่องปกตินะฮะ แล้วก็ มีความสามารถในเรื่องความเร็วเฉพาะในสนามช่วงนี้ได้ในสนามก็นะฮะ
ไปส่งวันนี้เดียว
มันไม่มีนะฮะ FC ก็ ดูแลกันเองนะฮะดูแลกันเองก็สนับสนุนกันเองนะครับ FC วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วลูกพี่
ได้ทิปมาเดียวเลย
สิบกว่าเที่ยวคุณอะไรคุณอะไร
ฮะ
คุณ27 28 29เหมือนเก็บมา
เที่ยวละ25 บาทครับ
25 บาทนี่ฮะก็สนับสนุนกันด้วยนะครับนี่คนนี้ละเพน
บิดครับบิดครับ
ฮะ
บิดอย่างเดียวครับวันวันหนึ่ง
บิดอย่างเดียว
วันวันหนึ่ง200 โลครับบิดกัน
<laughs> นี่ครับ ก็คือ เด็กเว้นเหมือนกันนะคนนี้นะฮะในสนามเท่านั้นนะครับแต่ว่านี่ครับก็มาอดิเรกในการที่จะ มาพูดเป็นด้านะ
ครับผมมาน้ำกิน
มานี่ แต่ละคนก็มาดูอีกทีนะครับถึงไหนแล้วนะครับแต่ละอย่างโหมีการยกออกมานิดนึงนะ
ส่งมาได้เลยครับร้านนี้รับ remap กล่องให้แพนด้าด้วย
เอาพูดหน่อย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 เลยอันหน้ามาเดหน้ามาเด
ร้านนี้รับ remap กล่องให้แพนด้าด้วยครับแพนด้าซิ่ง
อ๋อ โอ้ใช้ได้ครับ
ได้ครับผม
กล่องเดิมกล่องเดิมได้ไหมเบี้ยกล่องเดิมมีกันไหม กล่องเดือ remap กันโอ้โหทั้ง remap ทั้งกล่องเดิมทั้งกล่อง API ครับต้องหลายๆกล่องนะทำได้หมดนะฮะ
เพิ่มความไวในการส่งครับ
จริงเหรอเอาอยู่
เพิ่มความไวในการส่งลูกค้าครับ
โอ้โหเตรียมสุด ทำให้อาหารก็นะส่งไวอากาศอาหารร้อนนะฮะ
ได้มีอะไรครับ
นี่ โอ้โหดูนะครับยกมาแล้วเขาสามารถเข้าไปดูข้างในได้นะ จัดสภาพ ก็มันยากเหมือนกันนะ FC ให้มันตอนแรกมันมาลักษณะแบบ มันหมองๆนะแล้วว่ามันแบบมันไม่ค่อยสวยงามนะพอจัดสภาพปุ๊บนะฮะ
ไม่ได้ครับไอ้กินอะไรแล้ว
นี่
ไอ้เจ๊สกิล โดนเลี้ยง
เขามีไอติมกันเหรอ
นั่นเนี่ยผมลงไอ้อิ่มเหรอ
พอเดี๋ยวมาดูไอติมนะโอ้โหนี่แพนด้านะ ผมมีไอติมด้วยนะทุกอย่าง สวัสดีครับเบิร์ดเด็กโซดาน้ำนะครับที่รับชมกันอยู่ครับที่ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้นะกับทีมงานช่างแต่ละช่างครับในสนามสปีดเวย์นะฮะ นี่ครับ มาแอบดูนะครับร้านช่างโถทำอะไรกับคันนี้
อ๋อ อะไรอยู่
เออ
ป้าโล
อันได้กี่เดือนเนี่ยลืมไปพอแล้ว
ลืมไปทีเอ็ดครึ่ง ลิฟเล่เดียวเลย
ถึงยาวเรา
สวัสดีครับ
ลิฟเล่เดียวเนี่ยชั่วโมงเองมันไปลิฟ
จินดาพลนะครับ ครับผมไปนั่งใกล้ๆกับแบตเตอรี่อันนี้หน่อยครับโทรศัพท์มันร้อนนะ นี่มาดูช่างอยู่แล้วกำลังทำเดิมๆอยู่กับรถคันนี้นะเวฟ110นะครับ อันนี้มันทำอะไรต้มเครื่องอันทำอะไรต้มเครื่องถ้าน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
เปลี่ยน ยางเปลี่ยน ยางจริงไง
อ๋อนะฮะ ก็มาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับอาการก็มันรุนแรงนิดนึงนะครับแต่ว่า มาหาช่างยูนะฮะ ที่ร้านช่างโถก็ถือว่า คงจะไปแน่นกว่าเดิมนะครับรอบนี้นะครับ
มันดัง
ก็ อะ
โทรมันดัง
อ๋อโซ่มันดังนะฮะ โอ้โห ความแน่นก็ขนาดนี้นะฮะ ร้านไหนอยากให้ไปรีวิวก็บอกได้เลยนะแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ ทำงานก็ห่างๆกันหน่อยนะฮะ
นี่นะ ร้านนั้นหรอมั้ง ร้านนี้อ่ะ ไม่ ไม่รู้อะไรเรื่อยๆมา
อ๋อช่างยังไม่กินข้าวเที่ยงทีนะโอ้โห
เขาติดเขาอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเนี่ยคันต่อไปนะครับนี่
อ๋อเดี๋ยวก็
คันนี้นะฮะ
แต่ว่าโอเคแล้ว
ที่ โหมาแบบนี้นะ จัดสภาพยังไงเนี่ยแต่ว่าร้านช่างโถการันตีได้เลยนะ สวยงามแน่นอนออกจากนี่นะฮะผมจะมารีวิวทุกเดือนทุกเดือนนะของร้านช่างโถนะฮะเพราะว่า มาตามงานให้ FC ทุกคนหน่อยว่าไปถึงไหนแล้วนะฮะ นี่นะครับโอ้โหคันนี้ก็ได้แค่นี้ก็โอเคนะจัดระเบียบอยู่ยังไม่มากเท่าไหร่นะต้องมีการ อีกหลายวันนะก็เหมือนเป็นหมอนะอยู่โรงพยาบาลหลายวันหน่อยนะกว่าที่มันจะ คลีนเสร็จแล้วก็จัดสภาพเสร็จแล้วก็ออกไปท้องถนนกันได้นะ อ่ะมาดูคันต่อไปนะนี่คันนี้นะฮะ นี่คนที่มาตั้งไว้ก็มารอเวลานะฮะ โหนี่ยามาฮ่านะล้อใหญ่ล้อโตนะฮะล้อ สุดๆนะฮะ เห็นมีระบบไฟออกมานะเขาคงจะมีปัญหาหรือว่าทำอะไรทำเครื่องหรือว่าทำ นะ โห เด่นสง่านะก็สามารถ2ล้อ2จังหวะ4จังหวะนะครับรถใหญ่รถเล็กทำได้หมดเลยนะครับ FC สำหรับร้านนะฮะนี่มาดูคันนี้นะ คันนี้สมัยก่อนผมชื่นชอบมากเลยฮะ ล้อส้ม นะ150 cc นะ โลอาร์มนะ นี่ มาดูแบรนด์อะไรของใครบ้างเนี่ยไม่มีสติ๊กเกอร์เป็น Honda นะ FC มันดุมากนะคันนี้ เอามาดูคันสีเหลืองถึงไหนแล้วนะฮะ หานี่เวฟคันดำนี่ก่อน ก็ ต้องใช้เวลานะต้องเข้าคิวนะก็ ช่างเบียร์กับช่างยูก็พยายามที่ จะทำไปเรื่อยๆนะจนหมดนะของลูกค้าที่เอามาให้บริการนะครับ นี่คันนี้ก็คันสีเหลืองนี่ฮะ โอ้ นะคงจะจัดออกไปนะ สุดงามนะฮะนี่สโลแกนของช่างโถนะครับอันนี้เลยฮะ ถ้าคิดว่าแพงนะ ถ้ารู้มากกว่าช่างนะฮะนี่ซูมหน่อยซูมหน่อย สวัสดีครับช่างกิจยะลานะฮะวันนี้ผมมา <laughs> แวะมาดูครับร้านช่างโถหน่อยนะ มาตามงานให้ลูกค้า FC ทุกคนนะที่อยู่ในสนามสปีดเวย์แล้วก็ คนใกล้เคียงนะฮะ อ๋อนี่มาดูทรงโจรนะสวัสดีครับช่างกิจนะยะลานะ ที่รับชมนะช่วยแชร์ให้กำลังใจให้นะครับ เอามาดูนะครับนี่ทรงโจรนะ นี่ยังไม่ได้เจียดยังไม่ได้ ตัดสภาพนะคันนี้นะนี่ยังเข้าคิวอยู่นะ นี่เขาช่างทรงโจรนะ ก็คือไม่มีป้ายทะเบียนก็ ทำงานแล้วก็ ชิ่งเลยนะคันนี้เลยแต่ว่านี่เคยผ่านงานนี่ฮะมีการแว้นในสนามมาแล้วมีการใช้บริการในสนามนะฮะ903นะฮะ อ๋อมีหลายคันนะที่อยู่ ในอาคารนี้แล้วก็อยู่นอกอาคารนะครับแล้วก็มีอีก ที่โกดังอีกนะในการที่จะมาใช้บริการนะ นี่อะไรล่ะสูตรลาวมีด้วยเนี่ย รถของใครมีปัญหาสามารถแวะมาได้นะครับอยู่ใกล้บ้าน มาแต่งเพิ่มความเร็วมา remap กล่องเดิมๆก็ได้ครับเดิมๆนะไม่ต้องแต่งอะไรมากแค่ remap กล่องเดิมก็ได้นะครับหรือว่า นะใส่กล่อง API นะครับเข้าฟางกล่องซิ่งก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ นี่แต่ละคันก็ เงี้ยเงี้ยก็มาด้วยนะครับนี่เงี้ยเงี้ยสกูตเตอร์แบบเงี้ยเงี้ยนะ โอ้โหคันนี้ฮะ เขาทำให้ดีก็มีการแข่งขันในสนามก็ด้วยนะทีมงานช็อปของ ภูเก็ตก็มีนะมีการแข่งขันนะ โอ้โห มันแรงใช้ได้เหมือนกันนะโอ้ โอ้มาดูคันนี้นะ ต้องเข้าคิวบางทีก็มันนี่มาจากมาเลเซีย นี่ ป้ายทะเบียนไทยหรือมาเลเซียก็ไม่รู้นะฮะแต่คันนี้ผมชอบอย่างนะดู เป็นระบบดัมอยู่นะครับดัมอยู่ข้างในนะ โอเค ก็มีหลายคันนะครับ นี่มี บางคนก็เกิดอุบัติเหตุก็สามารถที่มาทำที่ร้านช่างโถได้เหมือนคันนี้นะ นี่องค์ตีลังกา ไม่รู้ว่ากี่รอบนะสวัสดีครับช่างนินการช่างนะครับชอนินการช่างนะ นี่ เราไม่รู้เขา ซื้อใหม่หรือว่าเขาจะ ปั๊มขึ้นรูปไม่รู้ช่างโถมีปัญญาหรือเปล่านะปั๊มขึ้นรูปเราจะซื้อใหม่นะซื้อใหม่ดีกว่านะ ถ้าปั๊มขึ้นรูปนี่มันก็มีโอกาสเยอะแยะต้องผ่าใหม่แล้วก็เชื่อมใหม่นะฮะ โอ้โหนี่ ทุกอย่าง นี่ อ่ะโอเคที่นี่ก็พร้อมกึ่งด้วยนะฮะ FC กึ่งทุกอย่างมีหัวในการจับเยอะแยะเลยต่างกันนะวันนี้ก็ไม่มีงานกึ่งอะไรนะ คนไหนจะทำลูกอะไรนะ6 6 ชัก 5หรือว่า ทำทุกอย่างทำได้หมดนะมีเครื่องกึ่งนะฮะ การันตีด้วยนะครับมีความเร็วนะ สดๆเนี่ยมีการเจาะ สไลด์ กึ่งแบบแนวตั้งนี่แบบแนวนอนนะได้หมดนะ อยากถามอะไรอยากช่างโถบอกได้เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ อ่ะ ก็อย่าลืมน้ำมันเครื่องจากนี่ฮะน้ำมันเครื่องจากมาเลเซียด้วยนะ TG9 นะที่ให้เสื้อมาใส่นะ TG9 นะน้ำมันเครื่องจากมาเลเซียรับ4จังหวะนะเท่านั้นนะครับเพราะตัวใส่ได้ถือว่าโอเคนะ ก็สามารถหาซื้อได้ร้านช่างโถนะหรือว่าร้านสักคอหงนะครับมีหมด แล้วก็โมตูนนี่ฮะโมตูนทางนี้นี่ฮะการันตีได้เลยครับในการแข่งขันในสนามนะแล้วก็ ช่างต่างๆนะไว้วางใจนะฮะ ทุกอย่างทำได้หมด สรุปว่าที่ร้านช่างโถทำอะไรได้บ้างมีเยอะนะตั้งแต่ นะแกทำอะไรอยู่นะแต่ละวันนี้แกดูอยู่ไหมเนี่ย ยก ดี ดีฮะ แกยกนิ้วแล้วก็คือว่าผ่านนะสิอ้าวไปดูถ้วยรางวัลอีกไหม แล้วไม่ต้องไปดู อิจฉาคนอื่นมาดูถ้วยรางวัล NGO แล้วกัน ล่าสุดนะ เอามาดูถ้วยรางวัลไอ้อันไหนแต่ของล่าสุดเราว่าคือ NGO อะ อยู่นะ
ตู้ได้เป็นใบเขายังไปส่งเรียนมาดิ
อ๋อนี่ฮะก็คือยังไม่ได้เหรียญได้เป็นใบ
นั่นใบกลางนั้น
อ๋อดีอยู่นี่เหรอ
เนี่ยครับ
นี่อ่ะ เนี่ยก็เป็นเดี๋ยวถ้วยอ่ะถ้วยก็คือไข่ผ้าใช่ไหม
เป็นเรียนก็ยังไม่ต้องมาที่
อ๋อ นี่ฮะก็ได้การันตีนะร้านช่างนะโถนะเดี๋ยว กี่อันวะเยอะแยะไปหมดนะ นี่อันดับ3นะฮะดาวรุ่งนะฮะ ก็คุณแข่งมากคุณก็ได้มากนะ คุณพร้อมมากคุณก็ได้ประสบการณ์มากนะครับ1นะครับ นี่ NGO ล่าสุดนะครับที่จังหวัด สงขลานะครับที่สงขลาสปีดเวย์นะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับทุกคนเริ่มสตาร์ทใหม่ได้ตอนนี้ก็ยังทันนะครับถ้าช่างโถหยุดเมื่อไหร่ก็คุณสามารถปีนได้นะทุกคนสามารถปีนได้ตลอดเวลานะหากคุณมีความพร้อมนะครับนี่ของดีเดย์นะฮะ ของบีโอนะ ก็เยอะแยะก็เดี๋ยวหลังนี้เขาจะส่งถ้วยมาให้นะของ NGO นะถือว่าประสบความสำเร็จครับนี่ ก็วันนี้ใครมาเยี่ยมไหมยังอ่ะ เนี่ยที่นี่มีการเยี่ยมที่ร้านคุณมีแบบนี้หรือเปล่า
มาที่มาที่วันนี้
อ่ะ
มาที่วันนี้
วันนี้ไม่มาทีนะช่างโถว่าที่นี่นะมีสมุดเยี่ยมด้วยแล้ว ร้านของคุณมีหรือเปล่านะฮะ นี่ การันตีนะคือนี่ตรงนี้นะที่ช่างโถได้มานี่เขาสะสมเรื่อยๆนะทุกสนามเข้าไปหมดนะ งานเล็กงานน้อยนะได้ถึงขนาดนี้นะ เราก็เหมือนกันนะเราสามารถที่จะทำเหมือนช่างโถได้นะเป็นไอดอลแล้วกันนะ นี่ แต่ละคันนะครับนี่คันนี้ อะไรวะแดงแดงหลอนเหลืองเหลืองอะไรนะ เนี่ยที่ก็บอก มีแดงกับสีส้มนะฮะ คอสโมรุ่นเก่าที่หาดูยากนะฮะก็จะสามารถมาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์ของช่างโถนะ สะสมมาอยู่นะของแต่มีเจ้าของนะฮะแต่มาฝากไว้ ทุกคันมีนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์อันนี้อะไรล่ะเนี่ยวัดอะไรนะ
ใส่ด็อกเตอร์
จูนไว้จูนอ๋อ
ใส่เซ็ตใส่กล้องหมดเลย
อ๋อเนี่ยไว้เซ็ตกล่องนะของด็อกเตอร์อันนี้ฮะ ด็อกเตอร์ IPI นะ เฉพาะนะจูนกับคอมพิวเตอร์นะฮะก็โอเค นะมีความพร้อมนะฮะก็อย่าลืมอ้าวช่างโถพูดอะไรบ้างอ่ะ FC
มาหมดเลย
นี่ฮะครบมา นี่ โอ้คันนี้น่าจัดระเบียบวันไหนนี่นะสุดยอดนะ แต่ละคันนี่นะจัดมา ก็ส่วนมากก็นะฮะ ถ้าผ่านร้านนี้ก็ถือว่าให้มีกำลัง มีความเชื่อถือได้นะทุกร้านนะครับในสนามที่สปีดเวย์ที่มีการใช้บริการกันอยู่อ่ะมาดูโฟงคันนี้นะ เนี่ยก็ ทุกที่นะมี ในการจัดแบบแยกประเภทไปนะนี่คันที่ก็มี บางทีก็จะเอาแบบไหนดีนะก็พยายามวางนะแล้วก็ใช้สมองในการดีไซน์ว่าจะเอาแบบไหนดีนะ อ่ะโอเคนะ อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างโถด้วยนะทีมงานของช่างโถนะก็ Channel RL ฝั่ง YouTube เพจ Facebook ด้วยนะขอบคุณนะครับ เอามีคำถามไหมครับมีคำถามกดมาหน่อยเร็วพิมพ์มาหน่อย ไม่ต้องว่าราคาเท่าไหร่นะไม่ต้องถามเลยนะมันยากที่จะตอบนะ FC นะทุกคนก็อยากมีความรู้เรื่องพวกนี้นะฮะ คุณต้องทำมันถึงจะประสบความสำเร็จสวัสดีครับช่างแป้นสตูลนะก็อย่าลืมมาสนับสนุนช่างแป้นสตูลด้วยนะที่อำเภอเมืองนะครับ โอ้โห ไม่ว่าช่างแป้นสตูลนี่เงียบหรือเปล่าครับที่นั่นนะ โอเค อ่ะโอเคนะฮะ วันนี้ผมก็มีเวลาว่างนะที่จะมาไลฟ์สดให้นะขอบคุณนะที่กดหัวใจให้นะตอนนี้ อ่ะมาดูคันนี้นะเมื่อกี้โซ่ของคันนี้มันดังนะ นี่ พอช่างอยู่ก็พยายามที่จะจัดนะ คนไหนมีเวลาว่างครับวันนี้ไม่มีงานนะมีงานแต่ว่าไม่มีงานมา ว่างในร้านก็สามารถมาดูไลฟ์สดได้นะ สวัสดีครับเคงนะคิง KENG นะเคงเก่ง นานกชัยนะนานกชัยสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ตามให้นะฮะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเวลาว่างนะไปที่ร้านคุณนะช่วงนี้โควิดนะก็คือบางทีจะไปบ้างไม่ไปบ้างนะครับแล้วแต่วันที่ทำงานเสร็จแล้วผมก็แวะมาที่ร้านนู้นร้านนี้นะ ผมเป็นคนดีนะครับผมไม่ใช่นะ ผมไม่มีไปกับใครนะครับผมแค่รีวิวให้นะ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามไลฟ์สดรับ channel ฝั่ง YouTube ครับครั้งที่แล้วผมทำ บางคนก็ใช้แอลกอฮอล์ในการที่จะทำล้างมือล้างอะไรนะผมก็ใช้ เด็กตอนะครับเด็กตอก็สามารถล้างมือล้างอะไรได้นะผมบอกว่านะโอ้โหสุดยอดนะ หนึ่งฝาเท่ากับ น้ำ4ส่วนนะครับ1ส่วนก็คือ1ฝานะเท่ากับน้ำ40ฝานะตรงนี้นะ ก็สามารถล้างมือล้างอะไรได้นะล้างหน้าจะช่วยโควิดนะรักษาสุขภาพด้วยนะขอบคุณนะค ครับ